แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot จักรวาลรักคุณ สิ่งที่จักรวาลแสดงออกในเรื่องของความรักกับคุณนะคะ เขากำลังนำพาคุณไปสู่ห้องหัวใจที่อยู่ภายในส่วนลึกของคุณเอง ไขประตูหัวใจเข้าไป สู่การเยียวยา สู่การเรียนรู้ โอบกอดเด็กน้อยในใจและความเศร้าในอดีต เพื่อนำพาคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริง การขอบคุณกับโชคชะตา การฟังความรู้สึกข้างในและ clearing นั้น จะช่วยทำให้คุณนั้นได้สามารถเติบโต เป็นตัวเองอย่างแท้จริง และกลับคืนสู่บ้านของจิตเดิมแท้ได้ เสียงของข้างในใจคุณนั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จักรวาลจะถ่ายทอด ความรักและการนำทางเพื่อเข้าสู่ศักยภาพตัวตนภายในที่แท้จริง ความรักอันไร้เงื่อนไขที่จักรวาลให้กับคุณผ่านเส้นทางของการตื่นรู้นะคะ ใครที่ต้องการทักทายดูดวงส่วนตัวทักกันมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ